สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวกลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีมีนประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม นะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของชาวราศีมีนในเดือนตุลาคม เดือนแห่งการจัดเต็ม งานหล่นทับตัว เงินไหลนองทองไหลมา การงาน ตุลาคมนี้ชาวมีนจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ การงานจากที่ไม่แน่ไม่นอน อึดอัดใจมานานมาก อยากย้ายงานก็บ่อยครั้งเหลือเกินนะคะ คิดแล้วคิดอีก หลังจากนี้ไป งานจะนิ่งแล้วนะคะ งานจะเยอะมาก จัดเต็มได้เลยค่ะ หนึ่งถึงสิบ ตุลาคม มีการปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงาน ที่ผ่านมาจะมีความวิตกกังวลจากสถานการณ์การงานการเงินอยู่เนืองๆเลยนะคะ มีสิ่งรอบๆตัวทำให้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง หรือสถานการณ์เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ทำให้ตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆ ไม่ได้อยู่แบบนิ่งหรือสงบได้เลยนะคะ หวาดเสียวอยู่แป๊บๆ เป็นรายวันอยู่เลยค่ะ วันที่ สิบ ถึง สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคม ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงจะถูกคลี่คลายลง จะมองเห็นช่องทางเกี่ยวกับการงานได้หลากหลายช่องทางมากขึ้น ดาววาสนามาแล้วนะคะ ปกติแล้ว งานเงินโชคลาภดีขึ้นมากกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอน โอกาสทางการงานการเงินจะมากขึ้น งานจะเยอะขึ้น งานสุมหัว จะมีงาน มีการสร้างสรรค์งาน การสร้างงานสร้างเงินเกิดขึ้นมากขึ้น การงานที่เกี่ยวกับงานอิสระ งานฟรีแลนซ์ งานที่ทำ ทำเป็นช่วงๆ งานขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง ผลงานที่ทำก็คือผลของเงิน ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ตามตัวของเราเองเลยนะคะ งานประจำ งานจะเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ลองสังเกตดูนะคะ ชาวมีน ชาวมีนจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ถามว่าชาวมีนเหนื่อยไหม ตอบได้เลยค่ะ เหนื่อยมากๆ สู้ไหวไหม สู้ตายเลยค่ะ เดินเครื่องเต็มกำลัง ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว ชาวมีนตอบ ชีวิตการงานมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ มีรูปแบบใหม่และมีงานเพิ่มเติมเข้ามาอย่างเห็นได้ชัดเจนมากกว่าเดิมค่ะ หลายท่านได้ย้ายงานหรือเปลี่ยนงานได้ไปรับตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม มีงานมีการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ใครที่ทำงานประจำพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ งานเก่าค้างคาก็มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นที่กว่าที่ผ่านมา เจ้านายหัวหน้าท่านมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้เราอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ทำงานละเอียดรอบคอบ ชาวมีนต้องสู้ๆนะคะ ช่วงนี้ ชาวมีนจะบ้างานเลยนะคะ อย่าไปดึงคนอื่นที่อยู่รอบข้างตัวเรามาบ้างานกับเราด้วยนะคะ จะพลอยให้เขา อยู่กับเรายาก คนรอบข้างเขาจะอยู่ยาก แล้วก็ทำงานร่วมกับเราได้ยากขึ้น อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทปากเสียงกันได้ อย่าไปต่อล้อต่อปากต่อคำกับเขานะคะ อยู่นิ่งๆไว้นะคะ ชาวมีนจะดีเองค่ะ หนึ่งถึงสิบเจ็ด ตุลาคม จะมีเหตุให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่หุ้นส่วน ผู้ร่วมธุรกิจ เพื่อนร่วมงานหัวหน้า เจ้านาย แม้กระทั่งลูกน้องเองด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังอารมณ์ให้มาก พูดอะไรมาก็ดูผิดหูไปหมด ใจร้อนมาก เอ่อ เราจะทำอะไรก็ต้องคิดดีๆนะคะ ชาวมีน เดินหนีหลีกเลี่ยง เอ่อ ชี้หน้าด่าไม่ได้นะคะ คุณจะเสียมากกว่าได้เลยค่ะ ใจร้อนสุดๆค่ะ มีศักดิ์ศรี มีความเก่งกล้า มีความสามารถเป็นเดิมพัน อย่ามาลองดีกับชาวมีนนะคะ ในช่วงนี้ จะได้เห็นดีกันแน่ ในด้านที่ชาวมีนไม่เคยแสดงออกมาเลยนะคะ ก็อยากเตือนชาวมีนให้ใจเย็นๆ อดทนหน่อยนะคะ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเขาอยากจะแนะนำ อยากจะส่งเสริม อยากจะบอกคุณในเรื่องของการงาน ทั้งหมดทั้งปวงก็มาจากเรื่องงานล้วนๆนะคะ งานเยอะ งานล้นมือ งานมาสุมหัวอยู่กับชาวมีนคนเดียว ต้องบริหารเวลาจัดการให้ดีนะคะ แต่เท่าที่เห็นก็คือจะผ่านไปได้ดีเลยนะคะ ชาวมีนต้องอดทนนิดนึงค่ะ วันที่ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ช่วงนี้จะย้ายงานเปลี่ยนงาน ไม่แนะนำในช่วงนี้นะคะ เพราะเป็นช่วงที่ยากลำบากมาก ถ้าย้ายงานจริงๆ ก็จะไปเจองานที่คนเก่าเขาทิ้งปัญหาไว้ให้เราแก้ไขนะคะ หนีเสือป่าจระเข้เลยนะคะ จะเปลี่ยนจริงๆต้องรอไปจนถึงปลายปีถึงจะเจองานที่ใช่ งานที่ชอบ งานที่ถูกใจนะคะ การเงิน ตุลาคมนี้การเงินทับตัวหรือเงินหล่นทับ เงินไม่ได้มาแบบหมูๆนะคะ ต้องยากลำบากกว่าจะได้มา ต้องออกแรงทำงานเยอะกว่าปกติ บางท่านคิดว่าโดนเอารัดเอาเปรียบหรือเปล่านะ หรือรายได้ไม่ตรงตามเวลาที่กำหนด ไม่ถึงกับเงินไม่เข้าเลยซะทีเดียวนะคะ ต้องรอสักนิดนึงนะคะ ชาวมีน การเงินมาจากหลากหลายช่องทาง มาก็มามาพร้อมๆกันเลยนะคะ ต้องแบ่งสรรปันส่วนการเงินให้ดีนะคะ รายจ่ายที่มีอยู่การเงิน มาพร้อมๆกันมาหลากหลายช่องทาง มาแบบเทน้ำเทท่า ทั้งการเงินและการงานนะคะ วันที่หนึ่งถึงสิบเก้า ตุลาคม จะมีรายจ่ายไหลออกแบบเทน้ำเทท่าเช่นกันค่ะ และก็มีรายจ่ายที่มาจากความอยากได้ กิเลสของตัวเองอาจจะซื้อนั่นซื้อนี่ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ หรือช่วงเวลาต้องชดใช้หนี้สินอะไรสักอย่างหนึ่งถึงกำหนดแล้วค่ะ ถึงจะมีรายจ่ายเยอะรายได้ก็อุดและเติมเต็มได้ทันอยู่ดีค่ะ ดาววาสนาดียังมีคนช่วยเหลือคอยสนับสนุนดีอยู่ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมจะได้รับเงินอะไรสักอย่าง เช่นเงินตกเบิกเงินค้างคา ปลายเดือนมาแน่ๆนะคะ รอรับทรัพย์ได้เลยค่ะชาวมีน ความรัก คนมีคู่มีแฟนแล้ว คนมีคู่ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้หวานแหววกัน จ้าจ๋าค้าขากันเท่าไหร่ค่ะ ยุ่งยุ่ง ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่การงาน ต้องรับผิดชอบ บางคู่ก็ห่างเหินกันไปไกล ถ้าไม่ห่างกัน ก็อาจจะมีงานยุ่ง ภาระงานที่เยอะขึ้น แก้ไขหรือวิตกกังวลอะไรสักอย่างในใจ วันที่ เก้า ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม มีเกณฑ์มีปากเสียงกัน ในความคิดเห็นไม่ตรงกันมามากนัก ปัญหาเก่าขุดมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่ง ชาวมีนต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม เกณฑ์หนักมากนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดี แต่จะผ่านไปได้ค่ะ จะมีคนช่วยไกล่เกลี่ยหรือคุยกันรู้เรื่องขึ้นนะคะ คนโสด ช่วงนี้คนโสดจะมีสังคมเพื่อนฝูง จะเป็นหนุ่มฮอตสาวฮิต มีเสน่ห์มากค่ะ มีคนเข้ามาตีสนิทขอชิดเชื้อ เอางานมาบังหน้าเพื่อจู่โจมสานสัมพันธ์ อารมณ์ spark สตาร์ทติดง่ายๆ พอมีเข้ามาก็งาบเลย ไม่ได้ดูตาม้าตาเรืออะไรเลย ดูดีๆหน่อยนะคะ เขาอาจไม่ได้โสดก็ได้ ขอเตือนเจ้าของเขาดุมาก พิทบูก็สู้ไม่ได้ ระมัดระวังกันด้วยค่ะ ปัญหาจะไม่จบง่ายๆนะคะ ขอบอก สุขภาพ วันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคม ระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันหน่อยนะคะ คิดมากวิตกกังวลสุขภาพไม่ค่อยสู้ดีนัก ป่วยไข้ไม่สบายหรือทำงานเยอะหักโหมมากเกินไป ร่างกายอ่อนเพลีย พักผ่อนไม่เพียงพอทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทันเหนื่อยค่ะ เมื่อยล้าเหนื่อย กล้ามเนื้อ แขนขา เข่าได้ ชาวมีน งานเยอะนะคะ ต้องดูแลตัวเอง สุขภาพตัวเองให้ดี อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ สรุปประเด็นค่ะ ตุลาคมนี้เรื่องเงินได้แน่ๆเข้ามาแน่นอนค่ะ แต่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน ความเหนื่อยล้าไม่น้อยเลยนะคะ ระมัดระวังใช้ตังก้อนใหญ่ ความอยากได้ใครที่จะมีของของตัวเองด้วยนะคะ งานเยอะจัดแต่อย่าท้อแท้นะคะ ชาวมีน ได้เงินเยอะจริงๆค่ะ ได้แน่ๆค่ะ จะมีความน้อยๆในใจเรื่องผลประโยชน์ การเงินผลตอบแทน ไม่ได้ตามเป้าหรือล่าช้านะคะ จะมีคนหยิบยืมเงินยืมได้เท่ากับขอเลยค่ะ ขอให้ชาวมีนสู้ๆ หากงานหนักมากก็ขอให้คิดถึงอนาคตเข้าไว้ค่ะ โอกาสเข้ามาแล้วอย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะคะ เดือนนี้เงินยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอกค่ะ แต่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เดือนหน้ารับเละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีมีน ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมา เพื่อเตือนและวางแผนกันล่วงหน้า ให้ผู้ฟังระมัดระวังกันค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขสมปรารถนา ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็มีโควิดรอบสองมาแล้ว จะออกข้างนอกก็ปิดแมส จะกินข้าวก็ล้างมือให้ดีนะคะ เป็นห่วงนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ และเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สู้ๆนะคะ ชาวมีน ขอให้ผ่านช่วงยากๆไปให้ได้นะคะ งานเยอะเงินก็เยอะด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ